สวัสดีครับกลับมาพบกันครั้งหนึ่งครับในช่อง Free Mind นะครับวันนี้ซีรีส์ Free Mind จะพูดถึงเรื่อง พุทธองค์ ไม่ขวางวิบากใครนะครับ ยกเว้น <laughs> อะไรโอเคนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับว่า อันนี้คือเหตุผลหลักๆเลยที่ผมไม่รับแก้คุณไสย นะครับยังไงก็ไม่รับนะครับเพราะว่าแก้ไม่ได้ นะยกเว้นแต่คุณจะโปรดเองนะครับผมก็สอนวิธีโปรดให้มันรัดสั้นที่สุด แล้วก็มีอานุภาพมากที่สุดในการคลี่คลายวิบากนะครับ โอเคเนาะ นะครับคือพุทธองค์เนี่ย นะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ พระเจ้าวิทูธพะ นะครับ ได้ยก กองทัพเพื่อจะไปฆ่าล้างโคตรตระกูลสักยวงศ์ของพุทธองค์นะครับ นะอันนี้สมัยขององค์ เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ย นะ ท่านก็เสด็จไปขวางนะครับอยู่3ครั้งนะครับ แล้วก็สุดท้ายครั้งสุดท้ายเนี่ยเล็งญาณไป พบว่า คือตระกูลสักยวงศ์เนี่ยเคยไปฆ่าเขามาก่อนฆ่าล้างโคตรเขามาก่อนนะครับ นั่นคือมันเป็นวิบากที่ต้องลดชดใช้นะครับ พอครั้งที่4พระเจ้าวิทูธพะ ยกทัพไป คือ3ครั้งแรกอ่ะคือพุทธองค์ห้ามไว้ได้นะครับ แต่ว่า ก็สงสัยว่าทำไมมาทั้ง3ครั้งนะครับ ก็เล็งญาณไปถึงได้รู้ว่าอ๋อเคยฆ่ามาก่อนนะครับ พอพระเจ้าวิทูธพะยกทัพมาครั้งที่4พุทธองค์ก็เลยไม่ไปห้ามนะครับคือปล่อยให้โดนเลยนะครับ ฆ่าตายหมดเลยฮะนะอันนี้คือตระกูลสักยวงศ์ของพุทธองค์เองนะ ท่านต้องปล่อยนะครับคือถ้าเป็นสมัยนี้ก็ ท่านอาจจะโดนประณามแล้วก็ได้ <laughs> เข้าใจไหมแต่ว่าคือมันเป็นวิบากที่ต้องรับนะครับ นะ ทีนี้อันนี้คือตัวอย่างที่ชัดมากนะครับชัดมากนะชัดมากนะ คือไม่ขวางวิบากใครนะครับไอ้เคสอื่น ก็มีแต่ว่ามันเคสที่ท่าน ไปรองรับวิบาก ของ พระสาวกก็มีนะครับคือ เอาชัดๆเลยคือองคุลิมานนะครับนะองคุลิมานเนี่ยฆ่าคนมา999แล้วเหลืออีก1นะครับคือวิบากเหลือนิดเดียวไม่เยอะมากนะครับ อันนี้ท่านรองรับได้แล้วท่านเล็งเห็นว่า ถ้าโปรดองคุลิมานเนี่ยจะบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้นะครับ ท่านก็เลยเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะลองรับวิบากนั้นให้นะครับนะคือตัดกรรมให้แต่คือถ้ามีน้อยๆได้อยู่นะแต่ถ้าเยอะๆแบบอย่างตระกูลสักยวงศ์โดนอ่ะเป็นไปไม่ได้ที่ไปขวางนะครับท่านก็ต้องปล่อยให้โดนนะครับเข้าใจไหม มาได้ชดใช้กันไปแล้วค่อยโปรดทีหลังนะฮะ นะคือไม่ พระองค์อาจจะไม่โปรดแต่ว่ามี ภาคส่วนอื่นมาโปรดแทนก็ได้อย่างเงี้ยนะ แต่ว่าต้องใช้ นะครับแล้วก็ องคุลิมานนะครับ ท่านรับวิบากให้เองนะคือท่านรองรับวิบากให้เองนะครับ แล้วก็ ก็ได้อรหันต์มาหนึ่งพระองค์นะครับ หรือว่าอย่าง อะไรยสมานพนะที่เข้าไปปาร์ตี้เนี่ยท่านก็ลงทุนเข้าไปในงานปาร์ตี้ก็เลย นะให้ประโยคสองประโยคก็ โสดาบัน นะฮะ เข้าใจไหมคือการที่เราจะ ไป ช่วยใครอะไรก็ตาม บางทีต้องดูไงว่าอย่างหลวงพ่อเนี่ย ถ้าใครเป็นกำลังในการโปรดได้มาก ท่านช่วยเลยนะครับ นะอย่างผมเนี่ยก็คือมาเจอครั้งแรกคือเจอวิบากหนักคือตอนนั้นจะเขียนหนังสือนะครับแล้วก็ส่งมาแล้วนะก็คือสำนักพิมพ์ก็จะพิมพ์แล้วนะ แต่ว่าพอดีเบรกไว้ก่อนผมบอกผมไม่พิมพ์ละโอ้โหช็อกหมดเลยนะแล้วก็หลวงพ่อท่านก็เลยหยาดน้ำไป2 ขวดนะครับ แล้วก็หายไปเลยนะคือสำนักพิมพ์ก็หายไปเลยนะ เหมือนตัดกรรมให้นะ นั่นแหละ แล้วก็จากนั้นมาผมก็เผยแพร่มาตลอดนะครับเนี่ยเห็นไหมนี่ก็เผยแพร่มาก่อนหน้านั้นแล้วด้วยนะครับ นะแต่ว่าก็เนี่ยมันก็ทะลุออกมานะครับ นะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือที่ท่านโปรดก็คือ ผู้ที่มีบารมีมากแต่ว่าอาจยังหลงผิดอยู่อะไรเงี้ยท่านก็โปรด บางคนก็นึกว่าเอ้ยทำไมท่านไป อะไรกับคนที่แบบ เหมือนนิสัยไม่ดีอะไรเงี้ยซึ่งไม่ใช่ผมก็เข้าใจท่านคือท่านโปรด คือท่านคือผมรู้สึกว่าคือคนกลุ่มนี้บารมีเยอะจริงแต่ว่าคือเหมือนกับหลงผิดอะไรบางอย่างถ้าเปลี่ยนเขาได้เขาจะเป็นกำลังในการโปรดได้มหาศาลเลย อันนี้ผมเข้าใจแต่บางคนไม่เข้าใจท่านนะก็เลยมองท่านว่าไม่ดีมองท่านในแง่ไม่ดีนะแต่ก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยเขานะเขาไม่เรียกว่า คือมองเรียก คือ มองไม่เห็นสิ่งในสิ่งที่ท่านคือมองข้ามช็อตไปแล้ว หลายช็อตมากนะครับนะแต่ผมก็เข้าใจนะครับผมก็โอเค ปล่อยท่านโปรดไปเราไม่ได้อะไรนะครับเป็นอย่างนี้นะครับนะนั่นคือ ไอ้นี่คือเหตุหนึ่งที่ ผมไม่ไปขวางวิบากใครนะฮะ ก็คือวิบากคุณไสยทั้งหลายนะครับ นะโปรดไปเลย แล้วก็กลายเป็นว่า หลายคนที่โดนวิบากคุณไสยมาแล้วมาโปรด สัตว์อย่างเงี้ยนะดูสัจธรรมไลฟ์ทุกวันทุกวันทุกวัน จนกระทั่งตอนนี้บางคนก็สว่างไสวแล้วนะเริ่มสว่างแล้วนะ คือมันนอกเหนือเรื่องคุณไสยไปแล้วอะไรเงี้ยนะมันการโปรดไปแล้วอะไรเงี้ยนะ เพราะทุกอย่างมันเหมือนกับคลี่คลายไปหมดเลยอะไรเงี้ยเข้าใจไหม อันเนี้ยโอเค นะครับแต่ว่าคือถ้าใครจะมองคือบางคนที่มาคุยผมเนี่ยคือจะขอแค่ให้แก้เสร็จแล้วเดี๋ยวกูจะไปหลงต่ออะไรเงี้ยอันนี้ผมไม่สนใจเลย คุณเคลียร์เองแก้เองนะครับผมสอนไว้หมดแล้วนะครับถ้าคุณจะขี้เกียจจะกลายเป็นผู้บริโภคคือ ควักเงินเอาเงินฟาดหัวแล้วก็จะได้เดินจากไปแบบไม่มีปัญหาเงี้ยเป็นไปไม่ได้นะครับ วิบากท่านทั้งหลายก็ต้องรับเองใช่ไหม นะคือจริงๆแล้วคือมันมีบางอย่างที่ผมรู้แต่คนอื่นไม่รู้นะ มีวิบากบางอย่าง หลวงพ่อก็รับแทนผมบางอย่าง ผมก็รับแทนหลวงพ่อนะ <laughs> ซึ่งอันนี้ไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องเรียกว่าถ่ายโอนกันได้นะครับนะแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่จังหวะเวลานะครับนะคือเราช่วยกัน แล้วจริงๆก็คือมันมาจากภาคส่วนเดียวกันหมดแหละเพียงแต่ว่าคือ เรียกว่ามันต้อง ถ่ายหน้าที่บ้างอะไรบ้างนะ อย่างผมก็มีเรียกว่าบารมีในการปราบอยู่เงี้ย คือท่านทำไม่ได้เพราะว่าคือท่านต้องเป็นเรียกอะไรคือท่านต้องเป็นคนให้สัจธรรมนะครับ คือพอคนทำงานปราบเนี่ยภาคปราบเนี่ย มันก็จะโดนเกลียดเยอะหน่อยเอางี้ผมก็รู้เข้าใจนะครับนะคนโดนคนไม่เข้าใจเยอะเยอะหน่อย นะครับแต่ผมก็เข้าใจผมไม่สนใจนะครับก็คือผมจะอยู่แบบไม่สนใจเลยนะครับคือทำหน้าที่ของเราไป อย่างเงี้ยนะ นั่นคือไอ้เรื่องคุณไสยอะไรทั้งหลายนะครับท่านทั้งหลายก็ต้องเคลียร์เอง ผมให้เครื่องมือไว้หมดนะครับการขอขมากรรมสะกดมาร นะสอนโพร่งสอนนุสติ การเทน้ำทั้งหลายสอนทั้งหมดแล้วนะครับ เครื่องมือทั้งหลายมีให้ครบนะครับ เมื่อก่อนไม่มีนะเมื่อก่อนนี่คือลุยกันเอง นะแก้กันเองแล้วก็เป็นไงมันก็กลายเป็นลิงแก้แหนะครับนะปมมากขึ้นนะครับจากการเอากรรมไปแก้กรรมทีนี้คือ เราจะเคลียร์กรรมด้วยการยุติกรรมนะครับแล้วมันจะจบ นะ โอเคเนาะวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ พุทธองค์นะครับไม่ เคยขวางวิบากใครนะครับนะ แม้กระทั่งตระกูลศากยวงศ์ของท่านเองท่านก็ต้องปล่อยให้โดน นะฮะโดน นะ นี่ก็เล่าให้ฟังนะครับนะนั่นคือโปรดไปนะครับ ผมก็ให้เรื่อยๆอย่างเงี้ยนะให้ ล้างแง่ล้างมุมไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ พาโปรดไปด้วยนะครับเป็นโค้ชให้อะไรเงี้ยนะ แต่คือที่เหลือท่านก็ต้องขยันซะเองนะ ไม่ใช่ว่าจะคอยพึ่งแต่ครูบาอาจารย์อย่างเดียวก็ไม่ใช่เนาะ โอเคจบแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับขอบคุณครับ